3 ทุ่ม 3 นาทีครับ
สมาธิ นะครับด้วยการสนจิตสนใจสนได้สนเข็ม
ก็มาต่อวั ดดอนครับ สุราษฎร์รังสรรค์
แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการบูชาให้พร้อม
งานฝังลูกนิมิตตอนกลางคืน
แม้กระทั่งโพเงินโพทอง ที่ท่านประคับประคองไว้ในมือ
มาดูบรรยากาศสักหน่อย
เราก็ยัง มันก็เป็นบุญหนักสักใหญ่ เขาบอกว่าต่อไปในภายภาคหน้า เราจะได้เป็นเศรษฐีที่นา เราจะได้เป็นราชาที่ไร่ แต่เราในส่วนในบุญแล้วก็บอกว่ามากมาย ถ้าพรรณนากันจริงๆแล้วก็บอกว่าเป็นเดือนเป็นปีแล้ว
ทำบุญแล้วแต่ศรัทธาเลยนะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ทำเท่าไหร่ก็ทำได้ทำที่เราสบายใจ
สวย แล้วก็เป็นสายแห่งความร่ำรวย อายุมั่นขวัญยืนกันนะลูกนะ ตายังเป้าเลยอายุมั่นขวัญยืนโอ้ชื่นใจ เราก็ทำได้ ถ้าไม่มีอะไรจะทำก็ให้ใช้ใจ แต่ถ้าเรามีเราก็ใช้ในสิ่งของ ก็เป็นใบแบงค์นั่นแหละ คนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์คนละ ในสายบุญเส้นนี้ เขาบอกว่าสายบุญเส้นนี้แหละจะทำให้ประสบโชคโชค มีผู้ร่ำรวยมา ศรัทธาชาวลูกสาว น้อย เอาหมดเลยนะ แล้วแต่เรื่อง
ทำไมได้เยอะจังอ่ะ
พระพุทธเจ้า
เอาไปทำอะไรได้เอาไปทำยังไงบ้างเนี่ย
ว่าพระองค์ในโลก
เขียนแล้วไปร้อย
ไป
มนุษย์เนี่ยมีความทุกข์เยอะ ที่ได้กระทำเอาไว้ เพราะพระองค์รู้ว่า นรกก็มี สวรรค์ก็มี นิพพานก็มี ทรงยกเรื่องทานนี่แหละมาเป็นลำดับแรก
นี่ขั้นตอนทำบุญ รับดอกไม้ธูปเทียนมาบูชา
ชี้ทางออกบอกเรื่องทานเอาไว้
ดินมาหนึ่งถุง
ว่าเป็นการแบ่งปัน
ใบเขียนชื่อที่โต๊ะ ใบเขียนชื่ออ
เพราะความตระหนี่บางทีมันมีอยู่ในใจกันทั้งนั้นแหละ
ยู่ในหลอดได้
จะมีมากมีน้อย
ถุงเข็ม
พระองค์ก็ค่อยๆเปิดใจเอ้ย
โอ้ทำบุญ
เราเกิดมาชาตินี้ดีแล้วนะ
ยากจัง
มีทรัพย์สมบัติอะไรเนี่ยก็มันเป็นสิทธิ์ของท่านนะเนาะ ก็ไม่มีใครบังคับได้ แต่พระองค์ทรงตรัสว่าศรัทธาปฏิทิตาสาธุ อันศรัทธาความเชื่อเมื่อตั้งมั่น ย่อมจะงามอนันต์มากมายหลายสถาน ย่อมสำเร็จประโยชน์รุ่งโรจน์มา ศรัทธาท่านศรัทธาเราเขา จะต้องอยู่ข้างเนี่ยสอนที่รูเข็ม เขามันเป็นข้อคิด แหลมเข็มเนี่ยมันแหลมเหมือนปัญญาได้เนี่ยมันจะยืนยาว ได้นำการก่อสร้าง อุโบสถ ก็เหมือนกับนะครับหลวงพ่อพระครูวิมลกิจจานุกูลหลวงพ่อเติมเนี่ย
ปิดทองครับไม่ มือปิดเดี๋ยววางกล้องก่อน
ท่านสร้างโบสถ์แล้วก็ หลวงพ่อก็ดีอกดีใจด้วย ว่าลูกหลานดี มีจิตใจมีธรรมมีทานมีศีลมีภาวนา เนี่ยครับหลวงพ่อท่านก็ดีใจ เดี๋ยวพอคนหมดหลวงพ่อก็กลับ ไม่นั่งแล้วนะครับนั่งมาหลายก็ทำบุญเห็นพระเราก็ยกมือไหว้ ก็เป็นมงคลชีวิต และบุญในค่ำคืนวันนี้อีกค่ำคืนหนึ่ง ก็บุญก็จะไหลหลั่งและก็ประดังเข้ามาหลายช่องทาง ไม่ว่าบุญฝังเข้าทางหู เขา
เนี่ยโบราณเขาบอกว่าถ้าเราเป็นปวดตรงไหนมีโรคตรงไหนก็แปะตรงนั้น
ทางญาติเนาะ สักการะบำรุงกันแหละ วันนี้ท่านก็มาช่วยงาน
ปวดท้องก็ เป็นโรคกระเพาะก็แปะที่ท้องเจ็บหลังก็แปะที่หลังครับ
ปกติ ก็ก่อนยังไม่เกษียณก็เป็นผอ.
สาธุ
อยู่แถว โรงเรียน
<laughs> เอาดินเอาด้ายเอาเข็ม ดินหนึ่งก้อนใส่ลงไป
นะครับ เชิญกราบพระประธานในอุโบสถ
มาทางนี้ก็ได้
พระสุชินชาติสุราชรังสรรค์สถิต
ข้างหลังก็ได้ นี่ได้
นะครับ พระที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้ นะครับ ให้สาธุชนได้กราบไหว้ ปิดทอง ที่ลูกนิมิตกันก่อน ท่านใดมีความประสงค์ ต้องการอยากจะเป็นเจ้าภาพ นะครับบวชพระฉลองโบสถ์ ก็เชื้อเชิญนะจ๊ะ บางคนบางท่านอาจจะไม่มีลูกหลานอาจจะไม่มีหลานชายไม่มีลูกชาย นะครับเราก็มาเป็นเจ้าภาพ บวชพระฉลองโบสถ์กันได้เลยจ้ะ นะครับทำบุญตามกำลังศรัทธา ทางวัดของเราไม่ได้กะไม่ได้เกณฑ์ราคาทำบุญเท่าไหร่
ปลูกเพื่ออะไรอ่ะ ทำบุญอ๋อทำบุญเติมรัก ทำไปแล้ว
หาทางชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะ จัดงาน ให้กับใต้จังหวัดทั้งหลาย
ยัง ใส่ดินยัง
จะได้นำที่ จะต้นอนาคตของเราในชาติเราจะมีปัญหาได้กันหรือเปล่า แต่ปัจจุบันนี้เราทำให้ดีที่สุดแล้วอนาคตก็จะดี ก็ อนุโมทนาสาธุนะครับ อนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ที่ได้ ทำบุญกุศลให้แก่ตัวของท่านและก็เป็นการสนับสนุนพระพุทธศาสนา
เนาะ นะ ก็ดีดอก ก็บอกว่านะปิดทองหลวงพ่อเพชรกันได้ในวิหารนะครับ นะปิดทองหลวงพ่อเพชรกันได้นะถ้าในวิหารหลวงพ่อเพชร
ของอะไรก็อยู่
บอกกระเป๋าน้ำด้วย ขอความ กรุณานะครับ
ลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้วจ้า ดินก้อนสุดท้าย ทองหมดละ
ปิดทองถึงลูกที่9ลูกนี้มีเวลาขอเชิญ ถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญให้กับบรรพบุรุษบิดามารดา
หลังจาก
เพราะทำบุญ
ปิดทองฝังลูกนิมิต
ร่วมกัน
ทั้งเก้า
ต้องคนร่วมกัน จากหลานชายแล้วก็หลานสาว
ลูกเสร็จเราก็
ปิดทั้งรายการละอีก100 บาท
ไปเที่ยวชมโขนหนังลิเกครับ
ก็ขอให้เทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทุกทิศมาปกปักของอะไรอะไรจับได้
วันนี้มี 17 กุมภาครับเจมส์เจ้าข้า
นี่อะไรอะไรอะไรเจ้าข้ามาแล้วอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยไทยรถแห่ ทำไมเราไม่รู้จัก
นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
เหลือเยอะจริงก็พ่อดูเลย
นี่ไข่นกกระทาที่นี่ก็มี มะแรง50 บาทครับถ้าจะเข้าไปดู แต่เราคงจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะ มีคนดูไหมนะ
ผูกผ้าสามสีอันนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็เปรียบ
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
ทำบุญเยอะเข้าจะได้เป็นเศรษฐี ผูกผ้าสามสีแต่
ท่าทางสนุกครับ ใช้เวลา1 ชั่วโมงครับ ในการทำบุญ ฝังลูกนิมิตแล้วก็เดินเที่ยวนิดหน่อย ก็ได้เวลากลับแล้วครับ
พอดี โลแบบ
คลิปนี้ทิ้งไว้แค่นี้
องค์การไฟฟ้าเขาจัดให้
เดี๋ยวมาดูเงินนี้เมื่อวานได้กี่
นะ
นี่ได้ 798,000เมื่อวาน
โลสบายสบาย เสียงดังฟังชัด
วันที่ 2 เมื่อวาน
ไหนก็สว่าง
196,000ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านแสงสี
คืนแรกเลยได้ 798,000
โอ้ดีจริงๆนะครับองค์การไฟฟ้า
ก็
แม้กระทั่งการประชาสัมพันธ์
ตีว่า
ก็คอยเกรด
น่าจะคืนละล้าน
ซุปเปอร์
<laughs>
ไปตีมาให้เลย โอ้ทำไมไม่ดี
เจอกันคลิปหน้าครับ
โอ้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
แล้วก็เอาแถมให้อีกนิดหน่อย มีรถ ไม่ได้มีรถมีแต่จะเพิ่ม เพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยก็ทำดี ร่วมด้วยช่วยกันด้วย นะครับแล้วก็ซึ้งในน้ำใจจริงๆทุกๆจุด โอ้สู้ยิบตาเลย ถึงแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยจะเมื่อยจะล้า